สวัสดีครับ ผมนี่ Hasan Abubakar นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถอากีร่าเอ็มนะครับ รถคันนี้มีปัญหาอะไรครับช่าง
รถคันนี้มีปัญหาน้ำมันล้ำลง
น้ำมันท่วมใช่ไหม
น้ำมันท่วมครับ
น้ำมันท่วมตรงไหนครับ รูตรงไหนครับ
น้ำมันท่วมรูที่รูระบายครับ
รูระบายใช่ไหม
ครับเมื่อกี้ถอดออกมาแล้วครับแล้วก็ทำการเบื้องต้นได้แก้ไขเอาไว้ก่อน
แก้ไขเบื้องต้นไว้ก่อนใช่ไหมแก้ไขยังไงครับ
ครับผม เมื่อกี้ลองถอด ชิ้นส่วนของคาร์บูเรเตอร์ออกมา
ถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมาแล้วก็
แล้วก็เช็ดข้างในเผื่อว่ามีสิ่งสกปรก
สิ่งสกปรกใช่ไหมคือถอดทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหม
ข้างในแต่ ครับผม
อ๋อ คือตอนนี้ก็กลับ
ก็ประกอบใส่เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะลองดูก่อน
ถ้างั้นก็ลองสตาร์ทดูนะครับ
โอเคครับทุกคน
ดูว่ามันจะท่วมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะท่วมหรือเปล่า
อ่ะลองสตาร์ทอีกที อ่ะ โอเคครับทุกคน
โอเคนะครับ
โอเคครับทุกคนทีนี้น้ำมันที่ท่วมออกมานี่ไม่มีแล้วครับทุกคน
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับทุกคน
ตอนนี้ก็คือคาร์บูเรเตอร์ของเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
แสดงว่า โอเคครับแสดงว่าคาร์บูเรเตอร์ข้างในมันไม่ได้สกปรกมากมายที่มันอยู่ที่ลูกลอยระหว่าง
ยังอยู่ที่ลูกลอยใช่ไหม
ลูกลอยกับนมนู
โอเคโอเค
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเหมือนเคสนี้คุณต้องอย่าไป คิดว่ามันเป็นเพราะสกปรกบางทีอาจจะไม่ใช่
บางทีอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
คลิปนี้อาจจะไม่ได้ มีสาระอะไรมากมาย
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวผมสรุปอีกทีนะครับ ก็คือ
โอเค
รถคันนี้หลักๆก็คือมีปัญหาคาร์บูเรเตอร์น้ำมันท่วม ท่วมจากไอ้รูระบายนะครับ ทีนี้ เกิดจากอะไรที่มันท่วม ผมได้สอบถามช่างเมื่อกี้เขาบอกว่าเกิดจากสิ่งสกปรกหรือว่า ไอ้เข็มลูกลอยใช่ไหม
ลูกลอย เข็มลูกลอยครับ
ที่เปิดปิดน้ำมันเนี่ยมันอาจจะค้าง
หาง
หรือช่างบอกว่ามันไม่จำเป็นกับไอ้มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้
ความสกปรก
ความสกปรกสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันก็มีส่วนใช่ไหม
แต่มันก็มีส่วน
มันก็มีส่วนนะครับ
เพราะว่ารถรุ่นนี้แล้ว
ตอนนี้ โอ้พูดถึงเรื่องอายุเนี่ยก็เท่ากับอายุของผมเนี่ยเพราะว่าประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
ของพ่อ ของปู่
ของปู่ใช่ไหม
ปู่ให้พ่อ
ของพ่อ
พ่อให้ผม
พ่อให้ผม
โอเค
แล้วก็ผมก็ให้ลูกอีกทีนึงใช่ไหม
ตอนนี้ลูกกำลังยังไม่เกิด
โอ้อยู่ได้ยาวเลยนะครับอันนี้เป็นอากิระเอ็มนะครับ
โอเค รถคันนี้พูดถึงแล้ว
มีกำลังใจด้วยเนี่ย
<laughs> รถคันนี้พูดถึงแล้วขับมันเหมือนกันนะครับ
มันใช่ไหม
ครับตอนยุค90ครับ
ยุค90ใช่ไหม
โอเคครับ
อากีล่านี้มันจะมีอันนี้5เกียร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออากีร่ายังนะครับ อันนั้นคือ6เกียร์นะครับ อันนี้110ซีซี แต่ถ้า6 speed ก็คือ120นะครับ โอเคครับสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่างบ๊ายบาย
โอ้